ทรัมป์เล่นแรง คว่ำบาตรประธานาธิบดีโคลอมเบีย เหตุไม่ปราบยาเสพติด พร้อมเพิ่มเรือรบในแถบคาริเบียน วิธีนี้จะหยุดยาเสพติดเข้าสหรัฐได้จริงหรือ สวัสดีค่ะ ในการทำสงครามต่อต้านยาเสพติด นอกเหนือจากการส่งกองเรือรบไปยังน่านน้ำแถบคาริเบียนแล้ว สหรัฐยังประกาศคว่ำบาตรผู้นำประเทศโคลอมเบียด้วย ทำไมต้องคว่ำบาตร คว่ำบาตรแล้วจะทำให้ยาเสพติดลดลงได้จริงหรือ เรามาหาคำตอบกันค่ะสหรัฐอเมริกากล่าวหาว่าประธานาธิบดีโคลอมเบีย กุสตาโว เปโตร ล้มเหลวในการหยุดการผลิตยาเสพติดในประเทศ ก็เลยมีการประกาศคว่ำบาตรเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม คว่ำบาตรทั้งตัวประธานาธิบดี ภริยา ลูกชายคนโต และรัฐมนตรีมหาดไทย อาร์มานโด เบเนเดตตี การคว่ำบาตรหมายถึงการอายัดทรัพย์สินของบุคคลเหล่านี้ในสหรัฐอเมริกาและห้ามไม่ให้องค์กรที่ตั้งอยู่ในสหรัฐทำธุรกิจกับบุคคลเหล่านี้ สกอตต์ เบเซนต์ รัฐมนตรีคลังสหรัฐกล่าวว่า ประธานาธิบดีเปโตรปล่อยให้แก๊งยาเสพติดเฟื่องฟู และไม่ยอมหยุดยั้งสิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้ ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังใช้มาตรการเด็ดขาดในการปกป้องประเทศของเรา และส่งสัญญาณชัดว่าเราจะไม่ทนต่อการลักลอบขนยาเสพติดเข้าประเทศของเรา เบเซนต์กล่าวว่าตั้งแต่เปโตรขึ้นสู่อำนาจ การผลิตโคเคนของโคลอมเบียก็เพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบหลายสิบปีและทะลักเข้าสู่สหรัฐ ประธานาธิบดีทรัมป์เตือนค่ะว่า เปโตรเป็นคนผลิตยาเสพติดเยอะมาก ขอให้เขาจัดการให้ดี ไม่เช่นนั้นเราจะลงมือต่อเขาและประเทศของเขา เขานำประเทศเข้าสู่กับดักแห่งความตาย มาดูปฏิกิริยาของประธานาธิบดีกุสตาโว เปโตรกันบ้างนะคะ ประธานาธิบดีเปโตรเขียนใน X ค่ะว่าการต่อสู้กับยาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาทำให้รัฐบาลมีมาตรการที่ช่วยหยุดการใช้โคเคน เขาบอกว่าจะไม่ยอมแพ้และอาจจะต่อสู้กับการคว่ำบาตรของสหรัฐในศาลสหรัฐค่ะ เปโตรเป็นผู้นำไม่กี่ประเทศที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรนะคะ ตัวอย่างก็เช่น ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลา และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียค่ะ ความไม่ลงรอยกันระหว่างเปโตรกับทรัมป์ก็เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งสมัยที่สองนะคะ ทรัมป์จะมีการจับคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย ใส่กุญแจมือ แล้วก็ส่งออกนอกประเทศ ประธานาธิบดีเปโตรก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่เห็นด้วย เขาระบุนะคะว่าจะไม่รับเที่ยวบินสองลำที่กำลังบินมาจากสหรัฐ สหรัฐไม่ควรทำกับผู้อพยพโคลอมเบียราวกับว่าเป็นอาชญากร ทรัมป์ก็เลยขู่ขึ้นภาษีโคลอมเบีย เปโตรก็เลยยอมถอยนะคะ ประธานาธิบดีเปโตรไปกล่าวในเวที ยู เอ็น เมื่อเดือนกันยายนค่ะว่า การทำสงครามกับยาเสพติดอย่างรุนแรงนั้นล้มเหลว แล้วก็ได้แทนที่ด้วยนโยบายที่ได้ผล จำเป็นด้วยหรือที่จะต้องยิงมิสไซล์ใส่คนยากจนไม่มีอาวุธแถบคาริเบียน แล้วก็กล่าวด้วยนะคะว่าอยากให้ประธานาธิบดีทรัมป์ถูกดำเนินคดีทางอาญาสำหรับการสังหารที่เกิดขึ้นในแถบทะเลคาริเบียน คือจุดนี้หมายถึงการที่กองเรือสหรัฐยิงใส่เรือที่เชื่อว่าขนยาเสพติดนะคะ เปโตรไปร่วมเดินประท้วงในนิวยอร์กซิตี้ต่อต้านการทำสงครามอิสราเอลในกาซาด้วยค่ะ แถมบอกผู้ประท้วงว่าทหารสหรัฐไม่ควรทำตามคำสั่งของทรัมป์แต่ควรทำตามคำสั่งของมนุษยชาติ สหรัฐก็เลยเพิกถอนวีซ่าของเขาเป็นการตอบโต้ นอกจากนี้สหรัฐยังถอดโคลอมเบียออกจากการเป็นพันธมิตรสหรัฐในการต่อสู้กับยาเสพติด ทรัมป์ประกาศใน Truth Social นะคะว่าจะหยุดการให้ความช่วยเหลือทุกอย่างต่อโคลอมเบีย ซึ่งเป็นประเทศที่ได้รับเงินอุดหนุนจากสหรัฐมากที่สุดในอเมริกาใต้ แล้วก็ขู่ขึ้นภาษีค่ะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โคลอมเบียได้รับเงินช่วยเหลือกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ ทรัมป์มักจะเรียกเปโตรว่าพ่อค้ายาเสพติด ผู้ลักลอบขนยาเสพติด หรือคนไม่ดี เปโตรก็ขู่ฟ้องทรัมป์ฐานหมิ่นประมาท โคลอมเบียเรียกทูตกลับจากกรุงวอชิงตันดีซี กุสตาโว เปโตร อายุ หกสิบห้า ปี เป็นประธานาธิบดีมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นประธานาธิบดีที่มีแนวคิดเอียงซ้ายคนแรกในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของโคลอมเบีย เคยเป็นนักรบกองโจรด้วยนะคะ สมัยเป็นหนุ่ม สำหรับงานการเมืองเคยเป็นทั้งสส สว และนายกเทศมนตรีโบโกตา และเขาจะหมดเทอมในฐานะประธานาธิบดีในปีหน้า สองพันยี่สิบหก ค่ะ เรามาดูนโยบายของโคลอมเบียในการปราบปรามยาเสพติดกันนะคะ โคลอมเบียยังคงเป็นประเทศที่ผลิตใบโคคา หรือว่าใบที่นำไปผลิตยาเสพติดโคเคนมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นโยบายของรัฐบาลเปโตรก็คือหว่านชีวิตขับไล่การค้ายาเสพติด เขามองว่าการใช้วิธีรุนแรงทางทหารไม่ประสบความสำเร็จ แผนการก็คือส่งเสริมให้ชุมชนต่างๆที่ปลูกต้นโคคาหันมาปลูกอย่างอื่นแทน เช่น กาแฟ โกโก้ หรือว่าปลูกป่าแทน และเขาก็ไม่ใช้วิธีพ่นสารเคมีเพื่อทำลายไร่โคคา มีการเพิ่มเจ้าหน้าที่ในรัฐห่างไกลเพื่อให้กลุ่มติดอาวุธ แล้วก็แก๊งยาเสพติดคุมพื้นที่ได้น้อยลง ปราบปรามเครือข่ายแก๊งยาเสพติดทั้งวงจร รวมถึงการฟอกเงินด้วย เพื่อที่จะตัดกำไรการค้ายาเสพติด พยายามฟื้นฟูสภาพแวดล้อม พื้นที่ปลูกโคคา หรือว่าอยู่ในเศรษฐกิจยาเสพติดนะคะ ประธานาธิบดีเปโตรอ้างว่ารัฐบาลได้จับกุมปริมาณโคเคนเป็นจำนวนมาก ราว สองพันแปดร้อย เมตริกตัน ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาค่ะ แต่แม้ว่าจะจับกุมยาเสพติดได้มากยิ่งขึ้น แต่พื้นที่การเพาะปลูกต้นโคคาก็กลับเพิ่มขึ้นด้วย รายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี สำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ระบุค่ะว่า พื้นที่เพาะปลูกต้นโคคาเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม จากปี สองพันยี่สิบสอง กินพื้นที่มากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี จาก สองแสนสามหมื่น เฮกตาร์ ราว หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ ในปี สองพันยี่สิบสอง มาเป็น สองแสนห้าหมื่นสามพัน เฮกตาร์ หรือว่าราว หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ในปี สองพันยี่สิบสาม และการผลิตโคเคนก็เพิ่มขึ้นราว ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ เมตริกตัน จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เมตริกตัน ในปี สองพันยี่สิบสอง มีการวิเคราะห์ค่ะว่าการให้ปลูกพืชทดแทนอาจจะยังไม่ได้ผล เพราะว่าเกษตรกรเขาได้รับผลตอบแทนที่ต่ำกว่า ประกอบกับหน่วยงานรัฐเองก็อาจจะยังเข้าไม่ถึงหลายพื้นที่ ความต้องการยาเสพติดในโลกก็เพิ่มขึ้น แล้วก็มีการปรับตัวของกลุ่มติดอาวุธและแก๊งอาชญากรรม ก็เลยทำให้การปลูกแล้วก็การผลิตโคเคนไม่ลดลงอย่างที่ต้องการค่ะ มาดูปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกากันบ้าง สหรัฐได้เพิ่มกองเรือรบในแถบทะเลคาริบเบียน และมีการโจมตีเรือที่เชื่อว่าขนยาเสพติดทั้งในทะเลคาริบเบียน และมหาสมุทรแปซิฟิก ตอนนี้มีทหารเรือและนาวิกโยธินในภูมิภาคลาตินอเมริการาว หกพัน นาย และมีเรือรบ แปด ลำ และกำลังจะส่ง ยู เอส เอส Gerald Ford เรือบรรทุกเครื่องบินรบที่ใหญ่ที่สุดในโลกพร้อมเรือพิฆาต ห้า ลำ และทหารอีก สี่พันห้าร้อย นายไปสมทบนะคะ โฆษกเพนทากอน ชอน พาร์เนล กล่าวว่าการส่ง ยู เอส เอส Gerald Ford ไปยังภูมิภาคลาตินอเมริกา เป็นการเสริมสร้างศักยภาพของสหรัฐในการตรวจจับและยับยั้งการลักลอบขนยาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัย ความมั่งคั่ง และความมั่นคงของสหรัฐค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม รัฐมนตรีกลาโหม พีท เฮกเซต ประกาศการโจมตีเรือของผู้ต้องสงสัยว่าค้ายาเสพติดครั้งที่ สิบ มีคนเสียชีวิต หก คน เฮกเซตระบุว่าคนเหล่านี้เป็นสมาชิกของแก๊งยาเสพติด เทรนเดอารากัว ของเวเนซุเอลา และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พีท เฮกเซตกล่าวว่ามีการโจมตีเรือขนยาเสพติด สี่ ลำ ในมหาสมุทรแปซิฟิก เสียชีวิต สิบสี่ คน รอดชีวิต หนึ่ง คน เขาย้ำค่ะว่าผู้ค้ายาเสพติดควรได้รับการปฏิบัติไม่ต่างอะไรจากกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะห์ ถ้าคุณเป็นผู้ก่อการร้ายด้านยาเสพติด ขนยาเสพติดในซีกโลกนี้ เราจะไล่ล่าคุณและฆ่าคุณ ทรัมป์ได้จัดให้แก๊งยาเสพติดหลายแก๊งในลาตินอเมริกาเป็นกลุ่มก่อการร้ายต่างชาติ มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งค่ะ ที่ประธานาธิบดีโคลอมเบียเปโตร กล่าวว่าสหรัฐได้สังหารชาวประมงที่ติดอยู่กลางทะเลเพราะเครื่องยนต์ดับ โคลอมเบียเรียกร้องให้สหรัฐหยุดการโจมตี และเปโตรก็กล่าวหานะคะว่าการกระทำของสหรัฐเป็นการวิสามัญฆาตกรรม ผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนที่ ยู เอ็น กล่าวว่าการกระทำของสหรัฐเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งกฎบัตรสหประชาชาติจำกัดการใช้กำลังทางทหาร คือยกเว้นในกรณีป้องกันตนเอง และผู้ค้ายาเสพติดไม่ถูกนับรวมว่าเป็นนักรบในการต่อสู้ทางทหาร โดยปกติถ้าเกิดว่าพบว่ามีผู้กระทำผิดขนยาเสพติดก็ต้องจับกุมนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่ใช้กำลังทหารเข้าสังหารค่ะ ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการนี้เมื่อเดือนกันยายน มีคนเสียชีวิตแล้ว ห้าสิบเจ็ด คนจากการโจมตีของสหรัฐ กรณีการยิงพาหนะใต้น้ำที่ขนยาเสพติด ซึ่งทรัมป์ระบุว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นเฟนทานิล แล้วก็มียาเสพติดอื่นๆด้วย มีคนเสียชีวิตสองคน แล้วก็มีคนรอดชีวิตสองคน คนที่รอดชีวิตถูกส่งตัวกลับประเทศ ก็คือโคลอมเบียและเอกวาดอร์ การโจมตีของสหรัฐส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในทะเลแคริบเบียน ใกล้เวเนซุเอลาและโคลอมเบีย แต่ว่าช่วงหลังมีการโจมตีในมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้ชายฝั่งตะวันตกของโคลอมเบียด้วย ทรัมป์ยืนยันนะคะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากยาเสพติดในสหรัฐทำให้การกำจัดแก๊งยาเสพติดด้วยวิธียิงมิสไซล์ใส่ถูกต้องแล้ว เพราะนี่คือปัญหาความมั่นคงแห่งชาติ เวเนซุเอลาซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ของทรัมป์ในการปราบปรามแก๊งยาเสพติด ทรัมป์ได้อนุมัติให้ ซี ไอ เอ ไป ปฏิบัติการในประเทศเวเนซุเอลา
Because we've been doing that for thirty years and it has been totally ineffective.
และพูดว่าการโจมตีดินแดนเวเนซุเอลา
They have
อาจเกิดขึ้นเร็วๆนี้
faster boats. Some of these boats.
รัฐบาลนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลากล่าวว่าจะตอบโต้อย่างรุนแรงหากสหรัฐพยายามโค่นรัฐบาลของเขา และกล่าวหาว่าสหรัฐนั้นเป้าหมายสูงสุดที่แท้จริงก็คืออยากได้น้ำมันสำรองของเวเนซุเอลา และเวเนซุเอลาเองก็มีการเพิ่มทหารตามแนวทะเลแคริบเบียนค่ะ มาดูเม็กซิโกกันบ้าง ประธานาธิบดีคลาวเดียเชนบามบอกนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ของทรัมป์ เธอกล่าวว่ามีกฎหมายระหว่างประเทศที่กำหนดเอาไว้ว่าต้องปฏิบัติอย่างไรกับผู้ค้ายาเสพติดหรือผู้ค้าอาวุธในน่านน้ำสากล ทรัมป์กล่าวว่าเขาเคารพประธานาธิบดีหญิงท่านนี้ แต่คนคุมเม็กซิโกคือพวกแก๊งยาเสพติด เราต้องปกป้องตัวเองจากแก๊งเหล่านี้ ทรัมป์ใช้การขึ้นภาษีในการบีบให้เม็กซิโกต้องจัดการกับผู้อพยพเข้าเมืองและปราบยาเสพติด กระทรวงการคลังสหรัฐค่ะ มีการคว่ำบาตรธนาคารและสถาบันการเงินสามแห่งของเม็กซิโก โดยกล่าวหาว่าถูกใช้ในการฟอกเงินจากการค้ายาเสพติด เมื่อเดือนพฤษภาคม ทั้งเชนบามและทรัมป์ออกมายอมรับนะคะว่าสหรัฐได้เสนอส่งทหารไปเม็กซิโกเพื่อปราบแก๊งยาเสพติด แต่เม็กซิโกไม่ขอตอบรับกับข้อเสนอนี้ และย้ำว่าสหรัฐจะต้องไม่เปิดปฏิบัติการบนผืนดินของเม็กซิโก คือเม็กซิโกจะให้ความร่วมมือ แต่ก็ต้องไม่มีการรุกรานค่ะ รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ส่งสัญญาณนะคะว่าการโจมตีภาคพื้นดินอาจจะเป็นก้าวต่อไปในการปราบแก๊งยาเสพติด แม้ว่าวิธีการของทรัมป์จะไม่เหมือนใครและมีเสียงคัดค้าน แต่ทรัมป์ก็ยืนยันนะคะว่าจะเดินหน้าต่อไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของคนอเมริกันค่ะ สวัสดีค่ะ